สวัสดีครับคุณเชษฐา
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
นะครับ
ครับ
ได้ครับถ้างั้นเนี่ยผมรบกวนเชษฐาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยประสบการณ์มันย้อนไปเมื่อ30ปีเรื่อง
ครับ ได้ครับ
มารดาหรือว่าแม่นะฮะเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรครับ
ก็จริงๆแล้วบ้านผมก็ ฐานะธรรมดาแม่เป็นคนขายข้าวแกงนะครับ
อืม ครับ
ครับขายข้าวแกงแล้วก็ ทุกๆวันแม่เขาก็ทำแกงประมาณ6-7หม้อไปขายนะครับ
อืม
ใช่แล้วก็ แกก็ขายทุกวันของแกประจำอะครับแล้วผมก็จะช่วยบ้างอะไรไม่ช่วยบ้างพี่สาวก็จะช่วยด้วยนะครับตอนนั้นอยู่ป.5
ครับ
ป.6 ได้ครับพี่ป๋อง
อืม
แล้ว แกขายอยู่ทุกวันแล้วมีอยู่มาวันนึงอ่ะ จริงๆแล้วตัวผมเองอ่ะ ไม่เคยเจอเรื่องผีๆเลยก็เจอเรื่องนี้เป็นครั้งแรก
ครับ อืม
คุณแม่ตัวเองจริงๆแล้วแม่พอมาอยู่มาวันนึงแล้วแม่เขาไม่ค่อยสบาย
ครับ <coughs>
เขาก็เลยพักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่ได้ขาย
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านกินยานอนแล้วก็ผมว่าบ้านผมเป็นบ้านเช่า
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากถัดผมไปก็เป็นบ้านเช่าหมดเลยครับ
ครับ
แล้ววันนั้นอะช่วงประมาณ6 โมงทุ่มนึงได้มั้งครับแม่ผมก็นอนอยู่แล้วพ่อก็ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนบ้านอีกหลังนึงอะ
อืม ครับ
ครับผมก็อยู่กับพี่สาว
อืม
ดูทีวีอยู่แล้วอยู่ๆ แม่ผมก็
ครับ
ลุกขึ้นมา
อืม
แกลุกขึ้นมาครับพี่ป๋องลุกขึ้นมาตาขวาง
อืมครับ
ตาขวางผมก็ตกใจไม่เป็นไรผมก็ถามแม่ ทำไมไม่นอนนะฮะไม่สบายก็น่าจะนอน
อืมอืม ครับ
แกก็บอกว่า กูไม่ใช่แม่มึง
อืม
อาจจะหยาบหยาบนิดนึงนะฮะหยาบนิดๆครับ
ครับอืมอืมครับ
เขาบอกกูไม่ใช่แม่มึง
อืม
ผมก็บอกอุ้ยแม่พูดอะไรทำไมพูดตาขวางแต่
ครับ
ผมฟังตอนนั้นก็คือ แม่เสียงเปลี่ยนไปเลยนะเสียงออก
อืม
เป็นผู้ชาย
เหรอ
ใหญ่ๆ
อา
ออกแม่ออกผู้ชาย
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้วบอกแม่เป็นไรเขาก็มองเขาไม่สนใจอะไรเขาก็อยู่ๆเขาเดินหันไปมองมองซ้ายมองขวาตาขวางตาแบบตาแก
อื ม ครับ
ขวางตาโตๆฮะ
อื ม อืม
แล้วแกก็ เดินไปหยิบ
ครับ
ผ้าขาวม้า
อืม
พี่ป๋อง หยิบผ้าขาวม้ามาปุ๊บ ผมก็มองว่า แม่ทำอะไรอ่ะ
อืมครับ
แกก็ไม่พูดนะ
อ้อ
อยู่ๆแกก็ไปหาเก้าอี้มาแล้วก็ วางตรงหน้า
อุ๊ย
แล้วก็จะลุกขึ้นมา จะเอาเชือกไปผูก บนคานอ่ะ
เฮ้ย
ผมก็เลย จริงๆนะพี่ป๋องคือเนี่ยผมตกใจเลยครับ
เหรอ อืม
ผมกระโดดขึ้นมาเลยอ่ะแล้วพี่สาวผมก็กระโดดด้วย
ครับ เออ
ไปบอกแม่ทำอะไรกันแล้วผมก็บอกว่าพี่สาวให้ไปตามพ่อ
อืม
ไปตามพ่อเร็ว
ครับ
แล้วช่วงระยะเวลาที่ พี่สาวผมไปตามพ่อ
อืม
ผมก็เดินไปหาแม่
ครับ
ไปจับขาแม่
เออ
แม่แกก็เอาเชือกผูกกับคือแล้วก็จะผูกคอตัวเองครับพี่ป๋อง
อืม เหรอเฮ้ย
ผมนี่เครียดมากเลยผมก็
เออ
จับขาแกไว้แล้วตกแกก็ เอา เท้าอะถีบผมอะ
เออ
ถีบผมกระเด็นไปเลย
ครับ
ผมพอกระเด็นลงไปผมก็ ด้วยความตกใจก็รีบวิ่งขึ้นมาใหม่กระลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็มาจับขาแม่ใหม่แต่
เออ เออ อาครับ
ผมก็ขึงอยู่ตรงนั้นนะแกก็พยายามเอาคอ ห้อยอยู่นะแต่ยังไม่ตกกับเก้าอี้นะพี่บอง
อืม ครับ
คือก็ยื้ออยู่แล้ว
อืม
ผมก็โอ้ร้องไห้เลยตอนนั้นก็กระตุกสักพัก
อืม
คือพ่อกับพี่สาวแล้วก็
ครับ
เพื่อนๆที่อยู่ข้างบ้านเขาก็วิ่งมากันเต็มเลยครับพี่บอง
อืม อืมครับ
วิ่งมาเข้ามาในบ้านเต็มเลยประมาณ 6-7 คน
เออ
ก็ร้องเลย ไอ้เล็กมึงทำอะไรตะโกนไงไอ้เล็กมึงทำอะไรเนี่ย
อืม ครับ
คือมาก็ช่วยกันจับใหญ่เลยเขาก็พยายามจะขึงอยู่ขึงจับไม่ลงอ่ะ
อืมครับ
แล้วแม่เขาก็พยายามจะขึงจะผูกคอได้คือกระตกคออยู่อ่ะพี่ป๋องกระตุกผมก็ร้องไห้ดั้งร้องไห้เลย
เออ เออเออ ครับ
แล้ว พ่อผมก็เลยวิ่งไปเอามีดมาตัด
อืม
ผ้าขาวม้า
ครับ
แบบหั่นผ้าขาวม้าหลุดออกมาแล้วก็อุ้มลงมา
อืม โอ๊ย
แม่ก็ขวางหน้าเขาช่วยจับแขนจับขาจับอะไรเงี้ยให้แกหยุดแต่พอแกบิดไปบิดมาตาขวางแกก็ตะโกน
อ้อ ครับ
มึงมาจับกูทำไม
อุ๊ย
มึงมาจับกูทำไม
เออ
มึงจะลองดีกับกูเหรอโอ้จับกันใหญ่เลยแล้วก็ขัดเวียงแต่ละคนไปผู้ชาย
ครับ
4-5 คนกระเด็นหมดเลยพี่ป๋อง
เออ
ผมนี่ยิ่งร้องไห้พี่สาวผมก็ร้องไห้เลยคือตอนนั้นผมตกใจหมดเลยคือผมเจอครั้งแรกอ่ะ
ครับ อืม
ผมก็มองว่าเอ้ยยื่นเป็นเรื่องจริงเหรอ
ครับ
เพราะสาเหตุว่าผมเคยเจอดูในหนังมาว่าเวลาคนโดนผีเข้าผีอะไรเข้าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ไม่น่า จะเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะรู้สึกว่าผมก็ตอนแรกๆก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
ครับ
แต่พอมาโดนเข้ากับตัวแม่โดนผมรู้สึกโอ้โหช็อกไปเลย
อืม ครับ
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ก็เลยร้องไห้
อืมๆๆๆครับ
เครียดเลย แล้วเขาก็จับผลักก็พยายามจับกันให้ได้จับจนจับอยู่แล้วแกก็กัดฟันอ่ะแล้วก็ทำตาโตอ่ะ
เออ เออ
มึงพวกมึงมาลองดีกับกู
เออ
มาจับกูทำไมกูจะเอาอีดี้ไป
เออ
กูจะเอามันไปให้ได้
ครับ
โอ้แล้วมีผู้ใหญ่เขาก็ บอกมาเอ้ยมันใครกันวะ
เออ
มาทำเขาทำไมเนี่ยดูดิเขามีลูกมีเต้าเนี่ยดูดิลูกเขายังตัวเล็กๆอยู่เลยไปทำเขาทำไมเอาเขาชีวิตเขาทำไม
เออ ครับ อืม อืม
เองเป็นอะไรกันอยากได้อะไรก็เอาที่
เออ
เองก็บอกมา
ครับ
มันก็บอก กูจะเอามันไป
เออ
กูจะเอามันไป
เออ
เขาก็ถามไปเลยช่วยนะอย่าไปทำสงสารลูกมันหันมามองผมหันมามองพี่สาวหันอะไรเงี้ย
ครับ
มองตาขวางกันเลยกูไม่เอากูจะเอามันไป
อืม
พูดอยู่หน้าคือพูดแบบหยาบผม
ครับ
ร้องไห้เลยผมอย่าเอาแม่ไปเอาพ่อไปอย่าเอาแม่ไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ร้องไห้
เออ เออ
แล้วสักพักมันก็พูดมองอยู่แล้วลุงนั้นก็บอกว่าสงสารเด็กมันเถอะเองจะเอาอะไรมันก็เอามาเถอะไม่ต้องเอามันไปก็ได้
ครับ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรก็บอกมา มันก็เลยมองหน้ามองตาพุดฟัดพุดฟัดมาบอก ได้ กูไม่เอามันไปก็ได้แต่กูชอบมันตรงที่ว่ามัน
อืม
ทำแกงน่ากินว่ะ
หือ
มันเข็นขายข้าวแกงเนี่ยผ่านที่กูอยู่อ่ะ
ทำแกง ครับ เออ
บอกว่าผ่านที่กูอยู่เนี่ยกูเห็นมันทำข้าวแกงมามันน่ากินเหลือเกินนะ
ครับ
กูอยากกินกูไม่ได้กินข้าวมานานแล้ว
โอ้โฮ
โอ้
เออครับ
โหผมฟันเลยก็บอกว่าอยากกินไม่มีใครให้ข้าวกูกินมานานแล้วแล้วกูเห็นไอ้นี่มันทำกับข้าวน่ากินทุกอย่างเลยอยากจะได้มันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ เออ
เขาพูดอย่างเงี้ยขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วพวกพ่อผมก็เลยขอว่านั่นแหละไม่ต้องเอาเขาไปหรอกเอาเขาไปทำไมอยากได้กินอะไรเดี๋ยวทำบุญไปให้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า กูอยากกินฝีมือมันอ่ะ
เออ
นั้นอย่างเงี้ย มึงบอกมันมันต้องให้มันตักบาตรให้กูนะ
ครับ
กูขอ5 วัน
เออ
ตักบาตรให้กู
ครับ
เขาบอกแล้วอยากได้อะไรอ่ะกูอยากได้ ผัดปลาดุกทอดกรอบ
เออ
โอ้โหเน้นอย่างนี้เลยนะผัดปลาดุกทอดกรอบ
ครับ
ครับแล้วก็ เขียวหวานไก่
อืม
แล้วก็ไข่เจียว
ครับ
มึงจัดมาให้กู3 อย่างเนี่ยให้มันครบทุกวันเลย5วัน
อืมอืม
ทำกูให้ได้นะถ้ามันไม่ตักบาตรให้กูนะ
ครับ
กูมาเอามันแน่ๆเลย กู
เออ
จะเล่นทุกคนเลยเขาพูดอย่างนี้ตาขวาพูดผมพูดจ่าบ้าง
ครับครับ
ถ้าใครไม่ทำตามกูนะกูจะเล่นทุกคนเลยโอ้โห
อืม
แล้วพวกลุงคนนั้นก็บอก เดี๋ยวจะทำให้มันเนี่ยออกได้หรือยังเนี่ย
อืมอืม
ดูนี่มันเหนื่อยเนี่ยคนโดนเข้ามันเหนื่อยเล็กมันเหนื่อยแล้วเนี่ย
ครับ
บอกกูยังไม่ออกเดี๋ยวก่อนได้ไหมกูกินเหล้าหาเหล้าโอ้ย
อืม
พ่อผมก็พูดเฉยเลยออกเถอะเดี๋ยวก็ได้เลยแป๊ะคนเหนื่อยเดี๋ยวก็เขาตายขึ้นมาใช่ไหม
เออ เออ เออ
ตายก็ดีด้วยวะแค่นี้โอ้โหพูดขวางเลยโอ้โหผมนี่ร้องแม่พี่ดาวก็ร้องอยู่นั่นแหละคือไม่รู้จะทำไงเขาก็พูดอยู่
เฮ้ย เออ ครับ
เอ้า ลุงก็บอกมึงอยากได้เหล้าแล้วเอาเหล้าขาวมาให้กูเทเต็มแก้วเนี่ยเอามา
เออเออ
เขาก็ไปเอาเหล้าขาวมาเทมาให้เต็มแก้ว
ครับ อืม
เขาหัวเราะนั่งหัวเราะยืนไปยืนมาเขาแล้วพวกพ่อแล้วถามแล้วคุณเป็นใครไปอยู่อะไรตรงนี้ทำไมอยู่อะไรตรงนี้เขาบอก
เออ ครับ
มึงไม่รู้จักกูหรอกกูตายมานานแล้ว
เออ
กูอยู่ตรงแถวๆเนี้ยกูตายมานานแล้วแล้วกูมีใครให้กูกินเลย
ครับ
กูเห็นมันผ่านบ่อยอะผ่านบ่อยกูเลยอยากจะกินของของมัน
เออ
โอ้พูดอย่างเงี้ย
ครับ
พอบอกแล้วเหรอครับเนี่ยเดี๋ยวให้มันตักบาตรไปให้ทำอะไรให้อะไรบอก
อืมอืม
หัวเราะแล้วผีนะก็ยกแก้วเพียวๆเต็มแก้วแล้วขาวซัดเพียวๆกระดกกึ๊บหมดเลยฮะ
อืม ครับ เออ
แล้วก็ยิ้มหัวเราะฮาอย่างเงี้ย แล้วพวกนั้นก็บอกอ้าวเนี่ยออกเถอะ แล้วออกแล้วไม่ต้องเข้ามันอีกนะ
เออ ครับ
อย่าไปเข้ามันเลยนะมันเดี๋ยวมันตักบาตรให้ทำอะไรใส่
อืม
ให้ก็ได้กินอ่ะ
อืมอืมอืม
กูอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูจะให้มันโอเค
ครับ
เดี๋ยวกูไปแต่ถ้ามันไม่ทำให้กูนะพวกมึงต้องเดือดร้อนทุกคนเลย
อืม เออ
กูจะเข้าแม่งทุกคนเลยกูจะเล่นไม่งานไม่หมดเลยคนแถวเนี้ย
ครับ โอ้ย
กูไม่ได้กินตั้งนานอ่ะเขาก็บอกอ่ะไปนะสงสารเด็กมันแล้วขันมามองพวกผมก็ตาขวางเนี่ยสักพ
อืม
ัก สักพักหายไปเลย
อา
หลุดเลย
ครับ
พี่ป๋องหลุดปุ๊บกระดุกตุกเลยกระตุกไปแล้วแม่ผมก็สลบ
อืม อืม อืม
แล้วก็เขาก็ปลุกอยู่แล้ว
ครับ
แม่เขาก็ตื่นขึ้นมาเหมือนคนอ่อนเพลียผมเห็นแม่แก
เออ อา
เพลียไปทั้งตัวเลยแกแล้วแกก็ร้องไห้น้ำตาไหลบอกเนี่ยใครมาเข้าในบ้านกันเต็มเลยอะไรกันเนี่ยครับเช็คก็แล้วบอกว่าเนี่ยเล็กมึงโดนผีเข้ารู้เปล่าแม่เขาบอกไม่รู้เรื่องเลย
ครับ เออ ครับ โอ๊ย
เนี่ยแกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหมดเลยเนี่ยอะไรอยู่ๆก็วูบมาแล้วบอกมันเป็นยังไงบอก
ครับ
ก็อยู่ๆลุกขึ้นมาจะมากินน้ำอยู่ๆมันก็วูบขึ้นมาเหมือนคนมาผลักข้างหลัง
อืม ครับ
แล้วก็วูบหายไปเลยแล้วไม่รู้เรื่องไงมันรู้เรื่องตอนที่ปลุกกันเนี่ย
เออ ครับ
ก็ร้องไห้มันเป็นยังไงเขาบอกเดี๋ยวยังไงไปกินยาแล้วก่อนไป กินยาให้เรียบร้อยแล้วพักผ่อนนอนไปก่อน
เออ ครับ
แล้วก็จะได้ดีขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าให้ฟังกันโอ้โหคนก็
อืมอืม
คือฮากันใหญ่เลย
เออ
ว่ามันเป็นใคร แล้วหายไปแล้วบอกเนี่ยพรุ่งนี้มึงต้องตักบาตรตามที่เขาบอกเดี๋ยวกูจดไว้ให้อะไรกันนะ
ครับ
ผมก็ร้องไห้เอาแม่นอนผมก็เลยโอ้โหพี่ป๋องต้องบอกว่า
โอ๊ย
มันเครียดจริงๆนะผมเครียดจริงๆนะผมเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วนะครั้งแรกเลยอ่ะ
โอ๊ย ครับ เออ ครับ
แล้วผมกล้าพูดได้เลยว่า โอ้โหคนไม่เจอไม่รู้ไง
เออ
ไอเราเองอ่ะพี่ป๋องเข้าใจว่าผมไม่เคยเจอก็แล้วมันก็เหมือนว่ายังไม่เชื่อ
ครับ เออ
ใช่ไหมแต่พอเจอครั้งนั้นแล้วผมก็เชื่อเลย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือ คิดไปในตอนแรกๆที่ผมเจอถ้าเกิดว่าวันนั้นผมไม่อยู่
อืม
ที่บ้านแล้วแม่เขาตื่นขึ้นมาแล้วมันผูกคอตายเองไม่มีใคร
ครับ โอ๊ย
มาช่วยเขาอาจจะเสียชีวิตได้นะพี่ป๋อง
ใช่ๆๆๆ
เนี่ยผมจะพูดมันจะเอาถึงตายเลยนะเนี่ย
โอ้โฮเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเชษฐา
โอ้เครียดมากเลยยังบอกพ่อแม่พ่อยังบอกว่า
โอ๊ย
ดีนะที่มึงสองคนอยู่เนี่ยแล้วไม่เรียกกูมาทัน
เออ ครับ
ผมบอกแล้วตอนที่อยู่แล้วบอกโอ้โหเขาสะบัดขาผมใจเลยเตะผมกระเด็นไปอ่ะเขาไม่ให้จับอ่ะผมก็เลยต้องกลับมาเกาะต่อโอ้โหเขาบอกโอ้โหดีนะบุญนะ
เออ ครับ
แม่มึงเนี่ยมีมึงอยู่มีอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่อยู่ไปแล้วอ่ะ
โอ้โฮเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเชษฐาแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ โหครับ
ผมขนลุกทั้งตัวคุณผู้ฟังนะฮะถ้าคนไหนเห็นผ่านกล้องดูฮะนี่ขึ้นมาเป็นหนังไก่เลยนะเนี่ยโอ้โฮแบบ
อืม
เฮ้ยเชษฐาพี่อยากจะบอกว่าพี่เชื่อทุกอย่างที่เชษฐาเล่าเลยครับ
ครับ อันนี้เรื่องจริงพี่ป๋องให้ผมตายเลย
แล้ว ผมเชื่อเลยเพราะว่าผมเองอ่ะเคยเจอคนที่เหมือนมีอาการผิดปกติหรือว่าผีเข้าแบบเนี้ย
เคยโดนใช่ไหมพี่ป๋อง
ตอนที่ผมถ่ายรายการมิติลี้ลับที่เคยเล่าไปหลายครั้งอะเนาะที่ว่าเด็กตัวเล็กๆแล้วมีอาการไม่ปกติอะนะเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างมาผ่าร่างเขาหรือว่ามาสิงร่างน้องอะนะผมมาอินเพราะว่าผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วที่ว่าน้องคนเนี้ยอยู่ดีก็มีพละกำลังฮะผู้ชายล่ำๆ6คน7คนจับไม่อยู่
ครับผม ครับ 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 อืม ใช่
จับไม่อยู่เพราะฟังผมก็เลยอินไงผมก็ขนลุกไงโอ้
ใช่ ใช่
โอ้ยเดี๋ยวนะ
จริงๆพี่ป๋อง จับไม่อยู่จริงนะตัวใหญ่ๆนี่จับแต่ละคนเหวี่ยงเรียบร้อยหมดเลยกระเด็นหมดเลย
เออ ครับ อ๋อเดี๋ยวนะพอแม่มีสติขึ้นมาเชษฐาแม่จำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้ครับ
จำได้ล่าสุดคือก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้จำว่าลุกขึ้นมาจะ
คือ แม่ลุกขึ้นมาจะมากินน้ำแกคอแห้ง
ไปกินน้ำ หลังจากนั้นก็เหมือนกับวุบ
แล้วแกเดิน ใช่แกเหมือนว่ามีคนมาผลักแกข้างหลังครับ
เหรอ เฮ้ย
มาผลักแกข้างหลังปุ๊บพอผลักปุ๊บแกหน้าทิ่มไปแล้วก็วูบไปเลย
ครับ เฮ้ยแล้ววันนั้นคุณโชคดีนะที่คุณอยู่กับพี่สาวอยู่นะ
โอ้ ใช่ครับดูทีวีอยู่ครับ
ถ้าเกิดวันนั้นทั้งคู่ไม่อยู่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับแม่ก็ไม่รู้นะ
โอ้โหผมไม่คิดเลยว่าแม่ตายแน่ๆเลย
ใช่เพราะว่าผมเห็นภาพผมอะพยายามนั่งฟังเมื่อกี้ว่าฟังผมพยายามนึกว่าผมเป็นเชษฐาผมเป็นลูกนะแล้วถ้าผมเห็นภาพนั้นว่าแม่หยิบเก้าอี้มาตั้งเอาผ้าขาวม้าขึ้นมาแล้วกำลังจะทำการผูกคอตายต่อหน้าต่อตาซึ่งเราเป็นลูกน่ะแล้วตอนนั้นตัวของเชษฐาอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนนั้นผมอยู่ป .4 ป .4 ป .5 ได้นะพี่ป๋อง
ก็ประมาณสัก สิบประมาณสัก 10 ขวบนิดๆ10
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ขวบนิดเด็ก10 ขวบนิดๆคุณผู้ฟัง เห็นภาพเนี้ยแม่กำลังจะผูกคอตายอะประถมอะ
ครับ ประถมอยู่เลยครับ โอ้โหผมร้องไห้คือร้องไห้พี่สาวผมก็ร้องต่างคนต่างร้องด้วยกันทั้งคู่เพราะไม่เคยเจอฮะพี่ป๋อง
เฮ้ยเป็นผม โอ้โห เป็นผมก็ร้องไห้ผมคงทำอะไรไม่ถูกด้วยความเป็นเด็กอ่ะผมคงจะร้องไห้แล้วคงจะตะโกนเรียกหาคนมาช่วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ ใช่
โอ้
งานตะโกนแล้วผมให้พี่สาววิ่งไปเรียกพ่อเลยเพราะบ้านอยู่ข้างๆบ้าน
ครับ อา ครับ
โอ้ยป๋องต้องบอกเลยว่าโหว่าเอาเล่นแรงกันขนาดนี้เลยผม
โอ้ย
ไม่เข้าใจเลยโอ้โหแล้วเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
พอดีแม่ไม่ได้ใส่พระด้วยแม่เขานอนอยู่ฮะ
คือแม่เขานอนไม่ได้ใส่พระด้วยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดใส่พระอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้
ใช่ครับ มีสิทธิ์ก็ได้ผมไม่รู้นะฮะ
เออ ครับ
แต่ผมมองดูแล้วโอ้โหเขาเข้าได้หมดเพราะผมมองว่า ตอนนั้นแม่ไม่สบายจิตอ่อนด้วยนะครับเขาถึงเข้าง่าย
อืม ครับ อืม
เพราะผมว่า
เชษฐา
โตมาป่านนี้ผมพอจะทราบว่า
ครับ
ถ้าคนจิตอ่อนอ่ะ
อืม
ผีมักจะเข้าง่ายสื่อสารง่ายเพราะก็อยากสื่อสารคนที่เขาเข้าง่ายเพราะจริงๆแล้วคนจิตแข็งก็มักจะเข้าไม่ได้ยากหน่อยนึงลำบากนิดนึงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ เออๆๆๆ ครับ อืม ครับ อา โอ้เดี๋ยวก่อนนะนี่คือการเล่าครั้งแรกเลยเหรอครับ
ครับผมครั้งแรกครับ
โอ้โฮเชษฐาคุณทำให้ค่ำคืนนี้ของผมเรื่องแรกเนี่ยผมขนลุกแบบฟึ่มๆๆเลยนะคราวนี้มีคำถามอือฮึอยากจะบอกว่าอะไรครับ
ครับ อยากจะบอก ครับ อยากจะบอกว่ารักพี่ป๋องนะครับผมวิทย์ไฮเปอร์ครับ
อ้าวไอ้วิทย์เหรอเนี่ย
ครับผม
เอาจริงเหรอ
คิดถึงเลยมาเล่าครับเลยบอกทางทีมงานว่าขอเล่าหน่อยพี่
เดี๋ยวไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์นี่มึงเหรอเนี่ย
ครับผม
เฮ้ยทำไมพี่จำเสียงมึงไม่ได้วะ
สวัสดีคนทางบ้านด้วยนะครับ
เดี๋ยวแล้วไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
ก็เป็นเรื่องจริงครับเรื่อง
เฮ้ย
แรกๆผมเลยผมลืมคิดเลยพี่ป๋องเคยมาเล่าพี่ป๋องฟังหลายๆเรื่องแล้วบังเอิญว่าลืมคิดเรื่องนี้เลยว่าผมเป็นเรื่องแรกที่ผมได้เจอครั้งแรกเลยก็ลืมไปเลยไง
เดี๋ยวนี้คือเรื่องแรกของเองเลยเหรอ
ก็เลย ใช่เรื่องแรกชีวิตเลยฮะผมลืมไปเลยผมเอาแต่เรื่องที่ผมประสบการณ์ที่ผมไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเจอใช่ไหมพี่ป๋องก็เลยนึกถึงตอนเด็กๆไง
ครับ เหรอ
ใช่แล้วโอ้โหแล้วพอไปเล่าให้แม่ฟังตอนนี้รู้สึกว่าแม่นั่งฟังอยู่ที่บ้านน้องชายด้วยครับผมบอกให้น้องชายรอฟังด้วย
ครับ อา
แม่เขาไม่รู้ตัวด้วยเขาคือแม่เป็นคนทำกับข้าวเขาขายข้าวแกงเก่งผมก็จะช่วยเข็นทำเด็ด
ครับ
เด็ดใบโหระพาเด็ดอะไรบ้างพี่ป๋องแก
เออ เออๆ
ทำคนเดียวนะแกทำตั้งแต่หัววัน
เฮ้ยวิทย์เดี๋ยวนะ
เก่งมากแล้วพ่อก็จะช่วยบ้างใช่
พี่จำเสียงเองไม่ได้เว้ยพี่จำเสียง
เพราะผมดัดเสียงนิดๆ
พี่จำเสียงเองไม่ได้เลยอ่ะถ้าเองไม่บอกว่าเป็นวิทย์เปิดพี่จำไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนะวิทย์
<laughs> ครับ ครับ
พี่บองถามหน่อยนะหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วนะหลังจากนั้น5วันแม่ต้องทำตามที่วิญญาณตนนี้บอกให้ทำครบทั้ง5วันไหมครับ
ครับ ใช่ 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 ครับครบครับครบครับ
แล้วก็หลังจากครบแล้วนะ
และไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้มีการ
ยัง ใช่ยังคิดกันอยู่เลยว่าจะโดนอะไรกันอีกปะเนี่ยถ้าเกิดตักบาตรไปแล้วยังจะมาอีกก็จะชักลำบากแล้วเขาก็เหมือนระแวงเหมือนกันนะ
อ่า ครับ ครับ เออ
อะไรผมลืมบอกไปรู้สึกว่าผีจะชื่อ
เออ
ตนบนะฮะตนบเขาบอกกันว่าผมก็ลืมพูดเล่าไปว่าแกบอกกูชื่อนบมึงถวายมาชื่อนบเลย
อืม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 เออเดี๋ยวนะ5วันนี่ก็คือตักบาตรทำบุญตามที่เขาบอกครบ5วัน
เออ ใช่ ใช่ครับครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการเข้ามาสิงไม่มีการผ่านร่างแม่อีกเลยก็
ไม่มีครับ ไม่มีครับพี่ป๋องจะหายไปเลยครับ
ครั้งนั้นครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวนะคราวเนี้ยวิญญาณที่ว่าที่บอกชื่อนบเนี่ยเขาเป็นใครอะวิทย์
ครับ ครับ คือเขาบอกว่าเขาตายที่นี่
อืมครับ
มานานแล้วนะเขาบอกว่ามาทำงานก่อสร้างตั้งนานแล้วตาย
อืมครับ
แล้วก็เผอิญว่าแบบ คือโดนเพื่อนฆ่ามั้งครับแล้วก็เพื่อนก็หนีกลับไปเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าไงเพื่อนฆ่าไปแล้วก็ตายไปเลยอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวนะคราวเนี้ยแม่เป็นคนทำกับข้าวอร่อย
ครับ
แม่ทำกับข้าวขายคราวเนี้ยไอ้เส้นระหว่างจากบ้านเพื่อจะไปตรงร้านค้ามันต้องผ่านอะไรบ้างเส้น
ครับ มันผ่านที่ป๋องมันผ่านมันคือมันผ่านมันอยู่ในซอยอะครับผมอยู่ในซอย
ครับ คือมันอยู่ในซอย สมมุตินะ
เข้ามาแล้วพอจะถึงในหมู่บ้านเนี่ยเป็นโครงการหมู่บ้านอ่ะ
อ่า ครับ
แต่ผมมันจะอยู่ซอยก่อนซอยโครงการหมู่บ้านเป็นบ้านสวนแล้วก็มีบ้านเช่าให้เช่าเยอะแยะผมก็เช่าอยู่แล้วแม่ก็จะเข็นจากหน้าบ้านตัวเองอ่ะบ้านเช่าแล้วก็ออกไป
อ่า ครับ อ่า ครับ
ถนนในหมู่บ้านแล้วก็ไปขาย
อืม
ในซอยหมู่บ้านและตรงระหว่างทางอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีแบบเหมือนกึ่งสวนเด็กเล่น
อ่า
นะครับมีเป็นสนามเล็กๆเหมือนเตะบอลกันได้แล้วมีต้นไม้ปลูกแล้วก็มีเด็กเล่นอะไรได้เหมือนเป็นคนมาเดิน
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
พักผ่อนได้ตรงนั้นแต่มันไม่ใหญ่มากครับ
ครับ อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนมันอาจจะสร้างอะไรทำอย่างอื่นมาก่อนพี่ป๋องก็เป็นดินอะไรธรรมดาผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับ
เออ ครับ อ๋อบอกว่าแม่ทำกับข้าวอร่อย
ใช่ ใช่เขาเห็นทุกวันว่าเข็นขายไปทุกวันดูก็เขาอาจจะดูทุกวันเห็นอยู่แล้วอยากกินแต่ไม่มีใคร
ครับ อืม ครับ
ให้กินไง
อ๋ออยากกินเลยนะอยากกิน
แล้วก็แม่ไม่สบาย
ผัดเผ็ดปลาดุก
ใช่ปลาดุกทอดกรอบแม่เขาทำกับปลาดุกทอดกรอบอร่อยแล้วเขียวหวานไปเขียวหวานไก่
อยากกินแกงเขียวหวาน แล้วก็อยากกินไข่เจียวเหรอ
ไข่เจียวด้วยครับใช่
โอ้ยไม่แล้วปัจจุบันนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วอะวิทย์
ตอนนี้แม่70 กว่าแล้วครับ
70กว่าคุณแม่ยังทำ
ก็ ไม่ทำ
กับข้าวให้ลูกๆครับ
ครับแต่แกก็แอบทำให้แฟนน้องไปขายที่ทำงานแกทำน้ำพริกปลาทูอร่อยครับแกก็ขายมันกระปุกกระปุกบ้างแล้วตอนนี้อยู่ที่บ้านน้องครับแล้วก็
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ
แอบทำคือสั่งขายว่าให้แม่ทำขายข้าวแกงเหมือนเดิมพี่ป๋องแกไม่ไหวแล้ว
อ๋อ ครับ อืมด้วยอายุเนอะเพราะว่าแสดงว่าแม่ของวิทย์กับแม่ของพี่กับพ่อพี่น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันประมาณสัก70ปลายๆประมาณนี้น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันแสดงว่าคนรุ่นนั้นทำกับข้าวอร่อย
ใช่เลี้ยงหลานด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ 70 ปลายๆใช่ พ่อผมไปก่อนเมื่อ3-4 ปีที่แล้วใช่
อืมแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ทำขายอ่ะคุณแม่ไม่ได้ทำขายแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วแต่ว่าอาจจะทำ
ใช่ไม่ทำแล้วครับ
นิดๆหน่อยๆแล้วก็ฝากให้ลูกไปขายก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ผมก็
อืมครับ
จะบอกแกว่าน้ำพริกปลาทูนะผัดหน่อไม้เนื้อนะ
อืม ครับ
ไข่เจียวนะแกแล้วแกก็เตรียมมาให้ผมก็เอาตังค์ไปให้แล้วก็แกก็จะเตรียมมาให้
เออ อา อะฮะแล้วคุณแม่ยังทำกับข้าวให้วิทานอยู่ไหม
ทำอยู่ครับ
ก็ยังทำอยู่เหมือนแม่พี่
ถ้าเมนูเด็ดๆแกรู้อยู่ว่าผมชอบน้ำพริกปลาทูแกก็จะทำให้
เออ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 เหมือนแม่พี่เลยอ่ะแม่พี่จะรู้แล้วว่าพี่ชอบกินแกงเขียวหวานผัดกระเพรา
ใช่ ใช่
แล้วก็จะมีพวกหมูทอดไก่ทอดอะไรแบบเนี้ยแล้วแกก็จะทำหรือบางทีเราก็จะมี
ใช่ แกจะรู้อะฮะ
request นะว่าแม่พรุ่งนี้ผมไปทำงานสายหน่อยนะมื้อเที่ยงขอสักนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำกับข้าวให้แล้วฝีมือแม่เนี่ยอร่อยที่สุดในโลก
ใช่ ครับ ใช่นะ อืม
โอ
ใช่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 
้ ครับโอ้ขอคุณแม่แข็งแรงนะ
อืม
โอ้โหคุณแม่เล็กนะฮะโอ้ยพี่เด้ย
ครับผม ครับ
พี่ไม่รู้ว่าเป็นเองรู้ไหม ไม่รู้จริงๆอะถ้าเองไม่เฉลยนะ
คิดถึง เลยขอพี่โก้ขออะไรหลายๆคนว่าให้ผมเล่าอย่าพูดไปบอกพี่ป๋องนะเดี๋ยวเขาไปเฉลยเอา
ครับ อ่า ครับโอ้แล้วมันทำพี่ขนลุกอะทำพี่แบบตื่นเต้นมากเลยอะ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเรื่องนี้น่ากลัวครับ
น่ากลัวมากน่ากลัวมากวิญญาณของตานบใช่ไหม
อารมณ์ใช่
เออเสียชีวิตไปเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่รู้เขาไม่ทราบครับ
เออแต่วิญญาณคงอาจจะอยู่ตรงนั้น
และในซอยหมู่บ้านผมก็คือ
ครับ
เจ้าที่เขาก็แรงนะฮะ
เออ
ลุงช้อนหรือว่าลุงอะไรมากมายแก่กองก็ใส่ชุดราชมันจันทร์บ้างอย่างพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า
ครับ เออ
เวลา
ครับ
แกกลับมาแกทำกับสมกพี่
อืม
ป๋องแก
ครับ
กลับมาประมาณตี 3
เออ
นะแกขับมาแล้วพอ เข้ามาในซอยปุ๊บก็จะเดินจะไปถึงบ้านเราก็จะเป็นสะพานไม้
ครับ อื
อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยก็จะเดินเลาะไปแล้วจะ
ม ครับ
มีศาลตายายตรงนู้นศาลพระภูมิอยู่ริมสุดนะบางทีพ่อแกเห็นไฟสว่างนิดๆพอแกเดินมาแกเงยหน้าขึ้นมาเจอทุกทีอ่ะ
อืม ครับ อืม ครับเหรอ
เจ้าของที่ใส่ชุดราชแมนกันยืนอยู่หัวมุมตรงข้างๆศาลพระภูมิแกก็แต่พ่อแกไม่กลัว
โอ้ ย เออ
พอแกก็เดินก้มหน้าเดินไปพอมาถึงบ้านแกก็เคาะประตูแกเข้าบ้าน
ครับ อื
จะเจอบ่อยเดี๋ยวเจอตรงนี้มากเดี๋ยวเจอก่อนหน้าปากทางบางทีแกเดินผ่านเลยนะพ่อแกบอกแกเดินผ่านแกก็เฉยๆ
ม ครับ โอ้โห โอ้ ยวิทย์เอ้ย
แกก็เฉยๆแกก็เดินก้มๆไปแล้วคิดในใจว่าสวัสดีครับ
เออ ครับ
สวัสดีครับผมกลับบ้านพอพูดให้ฟังบอกไม่อยากเล่าให้ผมฟังเวลามึงออก้ไปจากบ้านดึกๆเนี้ย
โอ
เดี๋ยวมึงจะกลัวกันตอนนั้นผมเด็กๆผมก็ไม่กลัวผีกันนะตอนนั้นแกบอกว่าเดี๋ยวมึงจะกลัวกันไม่พูดบอกเจอประจำอะแต่พ่อก็ไม่กลัวผี
เออ ครับ เออ ครับ อื้อฮือวิทย์เอ้ยนะฮะเรื่องคุณแม่สนุกมากเรื่องแม่เรื่องมารดาไม่คิดเหมือนกันว่าโอ้โหจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งว่าฟังโอ้
ใช่ เออคิด โอ้ยคิดที่ผมอยู่สองคนถ้าผมไม่อยู่สองคนนั้นเรียบร้อย
ครับ ใช่ โอ้เราเห็นกับตาว่าแม่กำลังจะผูกคอตายอะ
แม่ไปแน่ๆ ใช่โอ้ยน้ำตาคลอพี่ป๋อง
ครับ
ตกใจตั้งแต่แกลุกขึ้นมาตาขวางอ่ะ
อื มๆ
โอ้โหผมว่าเฮ้ยแล้วเสียงแปลกอะผมก็สะกิดที่สาวเฮ้ยเสียงใครอ่ะทำไมแม่พูดอย่างเงี้ยก็ตกใจบอกเฮ้ยดูหน่อย
ครับ อืม
ดูแล้วสักพักหนึ่งพอแกเอาเชือกมาอะไรมาผมก็บอกพี่สาวไปตามพ่อก่อน
ครับ อืมครับอืมโอ๊ยสนุกมากตื่นเต้นมากได้พี่งั้นขอบคุณมากนะลูก
ขอบคุณพี่ป๋องครับคิดถึงครับคิดถึงทีมงานทุกคนนะครับ
คิดถึงคิดถึงนะวันไหนว่างๆแวะเวียนมาให้พี่เลี้ยงข้าวนะ
เดี๋ยววันไหนว่างๆไปทานข้าวที่ร้านนะครับ
ได้ครับยินดีครับวิทย์ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับครับรักเดอะช็อคครับจากวิดีเปอร์ครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ